สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่เรามาอยู่ใหม่ๆเนาะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจพี่ๆนะคะ น้องๆเนาะ แล้วก็เพื่อนอีกหลายๆคนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆนะคะยายจ๋าได้คุยกับ พี่คนนึงเหมือนกันนะคะ วันนี้ว่าปัญหาของเมียฝรั่งเนาะที่มาอยู่ใหม่นะคะ เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจร้องไห้ เพราะช่วงนี้ก็ยิ่งแย่เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของโลกวิบวับ อ่า อ่า โลกที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ มันก็จะมีเวลาอยู่ในบ้านเยอะนะคะ ส่วน คนที่มีแม่ย่าหรือว่าอยู่ร่วมกับครอบครัวเนาะ มาพูดประเด็นของยายจ๋าเลยนะคะยายจ๋ามาครั้งแรก สาม เดือนเนาะ สาม เดือนแรกยายจ๋าเจอบ้านมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ ก็จะมี น้องสาวของแฟนมีปู่นะคะ มีย่าเนาะ แล้วน้องสาวคนเล็กนี่เขาแต่งงานไปแล้วมีครอบครัว พี่ชายคนใหญ่มีครอบครัวนะคะ แต่น้องสาวคนรองของสามีเขาน่ารักมากๆ นิสัยก็จะเหมือนเนาะ หลายๆคนอาจจะเห็น เพราะทุกวันพุธเขาจะผ่านประจำเลยหน้าวิดีโอหน้าไลฟ์สดเนาะ นะคะ เขาก็จะช่วย อ่า ยายจ๋าเนาะ สอนภาษา เพราะว่าเราเป็นคนไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วเราก็จะถามกล้าถามกล้าพูด เพราะเขาดูใจเย็นนะคะ อ่า แต่คนเล็กไม่ใช่นะ อือ คนเล็กเขาเห็นเราเขาก็โอเค มองหัวจดเท้าอ่ะนะ <laughs> เขาก็ยิ้มคุยดีนะ มาถึงวันแรกพายายจ๋าไปช้อปปิ้ง ไปหาซื้อหม้อข้าว คิดดูนะคะ มาถึง มาถึงปั๊บ อ่า มาถึงตอนนี้ที่นี่ก็ประมาณกี่โมง แปดโมงเช้าใช่ไหม แปดโมงเช้าแล้วเราเดินทางทั้งคืน มาถึงยายจ๋าก็ไม่มีหม้อข้าวใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่า เขาน้องคนเล็ก กับสามีเนาะ อ่า น้องชา อ่า สามีเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับช็อป เขาก็จะคุยกับน้อง เขาเป็น อ่า พี่ชายที่เหมือนผู้หญิง เออ ช้อปปิ้ง อ่า เดินกับน้องได้ทั้งวัน เขาจะเป็นคนนิ่มๆ เอาใจน้องเขามากนะคะ ตอนนั้นใน ในสายตาของเราเนาะ ก็ไปเดินช้อปปิ้งไปหาหม้อข้าวหาครกหาสากวันแรกเลยนะ แล้วไกลมาก ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยร้านอาหารไทยมันเยอะ เออ ร้านช็อปหรือว่าร้านเอเชียมันเยอะนะ เมื่อก่อนนี้ต้องไปอันทเวอร์เปิลอีกเขตนึงเลยนะคะ เนาะ เพราะตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักใคร เขาก็จะดู อ่า เขาก็จะดูในอินเทอร์เน็ตเนาะ น้องสาวนะคะ ก็ไปกันซื้อของมา ระยะสามเดือนนะคะ ยายจ๋าทำอาหารไทยอะไรก็โอเค เนาะ เข้ากันได้นะคะ แบบไม่รู้เรื่องนี่แหละเนาะ ทีนี้ปัญหามันมาเริ่มตอนที่เรามาอยู่จริงนะคะ ช่วงที่ยายจ๋ามาอยู่สามเดือน ยายจ๋าได้เจอแม่ แม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล ยายจ๋าไปหาเขาแล้วทีเนี้ยทุกวันเขาจะต้องเจาะเลือดออกมา อ่า สี่ห้าเข็ม เต็มหลอดยายจ๋าพอเห็นหมอเจาะเลือดอ่าแม่ย่านะยายจ๋าก็หน้าซีดลงซีดลงแม่ย่าคนป่วยมองแล้ว <laughs> มองแล้วสงสารลูกสะใภ้บอกสงกรานต์ออกไป <laughs> เขาเรียกชื่อจริงนะคะอ่าจ๋าเนี่ยเรียกยากเขาไม่เรียกกันนะ <laughs> เขาเรียกชื่อจริงนะคะสงกรานต์ออกไปข้างนอกเขาว่างั้น เออเราก็ออกข้างนอกทุกวันแล้วหลอดมันไม่ใช่หลอดเล็กๆมันใหญ่กว่านิ้วโป้งนะ <laughs> เออถ้าเป็นเราคงหมดตัวเราก็บอกน้องนะน้องเขาก็ค้ำ ทีนี้ พอเข้ามาเขาย่าเนี่ย อ่าเขาเจ็บออดๆแอดๆเนาะก็เวลาของเขาไม่มากแล้ว พอเขาอาการดีขึ้นเขาก็จะออกจากโรงพยาบาลนะคะ พอออกมาช่วงยายจ๋าอยู่สามเดือนก็จะมีน้องสาวที่อยู่ด้วยเนาะอันเนาะน้องสาวที่อยู่ด้วย เราก็จะไปเค้นพาเขาช้อปปิ้งเหมือนเขา เขาไม่อยากอยู่นิ่งเวลาเขาเหลือน้อยนะคะย่าเนาะ ก็จะไปเดินช็อปอันนี้ของลูกชายชอบกินอันนี้ของพ่ออันนี้ของคนนั้นของนี้แล้วยายจ๋าเนี่ยเข็นรถทั้งวันน่ะ <laughs> เข็นรถทั้งวันน่ะกับแกแล้วแกก็จะ อ่าเหมือนว่าอยากได้อะไรไหมเราก็พูดไม่เป็นเนาะเขาก็จับกางเกงมาเทียบจับเสื้อมาเทียบให้เราเราก็บอกเออสวย ไม่เอาเราก็บอกไม่เอาแต่เขาบอกเอาเอาทีนี้พอเห็นเราลองหนึ่งชุดนะย่านี่จะไปหยิบมาเลยหนึ่งสองสามเลยนะ <laughs> เออเหมือนเขาความสุขที่ได้ทำอืมเขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่นานขนาดไหนนะคะโอกาสสามเดือนยายจ๋ามาอยู่กับเขาอะ ทำอาหารไทย อ่าทอดปลาทูคลุกข้าว ให้แม่ย่ากินกินทุกอย่างที่เราทำต้มข้าวต้มให้กินเขาก็กินนะคะ เนาะแล้วปู่เนี่ยเขารักแม่มาก เออเขาดูแลดีมากๆในช่วงที่แม่ป่วยพอ เอามาอยู่ สามสี่ วันก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาล ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาล ก็ไปไปมามาระยะสามเดือนเนาะสามเดือนแล้วทีนี้มีวันหนึ่งนะคะเราก็ไปเดินตลาดกัน มีน้องสาวมียายจ๋าแล้วก็ย่าพอไปรับโรงพยาบาลพยาบาลปั๊บเนี่ยย่าบอกปะไปช็อปกันไปช็อปกันอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปแล้วไปเดิน ทีนี้เขามองเราเราบอกว่าเราหิวน้ำ แล้วทีนี้เขาก็ยืนอยู่เนาะรอกับแม่ก็เลยบอกว่าเราก็เดินไปเลยนะเดินไปร้านค้าร้านฟิตร้านร้านเฟรนช์ฟรายเล็กๆอยู่ข้างถนน เราก็ไปซื้อน้ำเดินมาถือมา โห <laughs> ย่าบอกโห อ่าสงกรานต์ซื้อน้ำกินเป็นด้วย <laughs> นะย่าบอกสงกรานต์ซื้อน้ำกินเป็นด้วยเธอทำยังไงก็ว่า <laughs> เราก็บอกว่าเราพูดภาษาอังกฤษอ่ะแล้วเธอเข้าใจเหรอ เข้าใจ แล้วตังอ่ะ ฉันให้เขาห้าบาท เดี๋ยวเขาทอนกลับมา เฮ้ย ฉลาดเว้ย ย่าบอกอะไร ย่าก็ขำ แล้วแกก็ยิ้มนะคะ นี่คือความสุขของสามเดือนที่ได้อยู่กับย่าเนาะ แล้วเราเห็นครอบครัวเขานะคะ ทั้งน้อง ทั้งพี่ชาย ในเวลาสามเดือนที่เรามาแรกๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่อบอุ่น ยายจ๋ามองว่าครอบครัวนี้เหมือนครอบครัวคนไทยเนาะ พ่อแม่ลูกพี่น้องเขาสนใจและใส่ใจดูแลกันดีมากๆนะคะ แล้วทีนี้พอถึงวันที่ยายจ๋ากลับ แกก็ไปส่งยายจ๋าที่สนามบินทั้งรถเข็นเนาะ เพราะว่านอนบ้านสามวันก็ไปโรงพยาบาลอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วในชีวิตของแกภายในสามเดือนที่ยายจ๋ามาอยู่ที่นี่แทบจะไม่ได้นอนบ้านเลยนะคะ แต่วันนั้นแกก็ออกจากโรงพยาบาล แล้วมาส่งยายจ๋าที่สนามบินนะคะ แล้วแกก็ร้องไห้ แล้วแกก็บอกว่า ฉันคงไม่ได้เจอเธออีก แกกอดแล้วก็สั่น แน่นเลยนะ อืม คิดถึงนะคะ อ่า ความรู้สึกนั้นเนาะ ถ้าอยู่ยายจ๋าคิดว่าถ้าแม่ย่ายังอยู่ยายจ๋าก็ไม่น่าจะมีปัญหา อ่า แม่ย่าลูกสะใภ้นะจริงๆเนาะ ทีนี้เขาบอกว่า อ่า รักกันนะ เขาว่างั้น คริสรักเธอนะ เขาพูดภาษาที่นี่แล้ว แล้วแฟนบอกเนาะ เพราะว่าแกพูดอังกฤษไม่ได้นะคะ ก็ แล้วเขาก็บอกเราคงจะไม่ได้เจอกัน ฉันคงรอเธอไม่ไหวเนาะ อืม แล้วทีนี้พออีกสามเดือนนะคะ สามเดือนสามีก็ ไปหายายจ๋า อ่า ในเดือนสิบเอ็ดเนาะ เดือนสิบเอ็ดนะคะ เดือนสิบเอ็ด ช่วงเดินเรื่องเนี่ย สามีก็จะโทร โทรมาคุยกับแม่ทุกวัน เพราะแม่นอนอยู่โรงพยาบาล ก็ย่ำแย่ลงขึ้นทุกวันเนาะ แกเป็นมะเร็งนะคะ มะเร็งปอด อ่า ไม่กี่ปีนะคะ แกก็ไปเนาะ สำหรับปู่เนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ เป็นก่อนพ่อ อ่า เป็นก่อนแม่ด้วยซ้ำ แต่แกอยู่จนปัจจุบันนะคะ เพราะตอนนั้นหมอบอกว่าแกจะอยู่ได้แค่เก้าปี แต่ตอนนี้ยายจ๋าอยู่ที่นี่ถึงจะถึงยี่สิบปีแล้วนะ พ่อปู่ยังแข็งแรงดีนะคะ เนาะ แล้วทีนี้เราไปย้อนหาแม่ย่ากันนะคะ แล้ววันที่เจ็ด วันที่เจ็ด อ่า เดือนสิบเอ็ดนะคะ ปีนั้น ก็เดินเรื่องแต่งงานเนาะ ยายจ๋าแต่งงานเสร็จวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ด เขาดีใจมากๆ เขาโทรมา เนาะ เขาบอก อ่า ที่จริงแล้วสามีเนี่ยยังไม่อยากไปหายายจ๋านะคะ เพราะว่าเขาก็งอมเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะวันไหน แล้วน้องสาวเขาก็มีอาการนะคะว่า ทำไมเธอต้องไปในตอนนี้ เขาว่าพี่ชายนะคะ ทำไมเธอต้องไปในตอนนี้ เพราะว่าแม่ก็แย่ แล้วถ้าเกิดเธอไม่ทันเห็นแม่แล้วจะยังไง อันนี้คือน้องคนเล็กนะคะ น้องคนเล็กที่หลังจากยายจ๋าแต่งงานกลับมาแล้วมีปัญหากับยายจ๋าเนาะ <laughs> เนาะแล้วทีนี้แม่บอกสามียายจ๋าว่าไปเถอะสงกรานต์รออยู่เขาว่าอย่างนั้นว่าเรารอเขาอยู่เนาะฉันอยู่กับเธอได้อีกไม่นาน แต่สงกรานต์จะอยู่กับเธอตลอดไป ย่าบอกเขาอย่างนี้นะคะเขาเป็นคนบอกเราเนาะ ทีนี้วันที่เจ็ด เราก็โทรมาอยู่ที่โรงพยาบาลพี่ชายก็คุยนะเพราะว่าลูกๆจะไปหาแม่ทุกวันที่โรงพยาบาลเนาะ อ่าพี่ชายบอกว่าแกก็ดีใจมากๆเลยนะคะ พอถึงวันที่ สิบเอ็ด เป็นวันเกิดของแกเนาะ แกลุกขึ้นเหมือนคนหายเจ็บหายป่วยพอรู้ว่าลูกชายกระดาษเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนแกหายห่วงนะคะแล้วทีนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดผ่านมา แกก็รู้สึกดีขึ้นแล้วทีนี้พี่ชายก็บอกเฮ้ยเนี่ย แกสุขภาพดีมากๆเลยหมอก็บอกว่าเออมันเหมือนกับคนไม่เป็นอะไรเลยในช่วงระยะเจ็ดถึงสิบเอ็ดนะคะวันที่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดของแกแกกินเค้กแกลุกขึ้นมาคุยเม้าท์มอยพูดถึงทุกๆคนแล้วอยากเห็นหน้าเราแล้วคุยเนาะแล้วเขาก็บอกว่าดีใจที่สามีและเราแต่งงานกันเรียบร้อยเรื่องกระดุมกระดาษนะหายห่วงลูกชาย พออีกวันหนึ่งสิบเอ็ดพอวันที่สิบสอง แกก็เสีย พอวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดนะคะแกก็เสีย พอแกเสียพี่ชายก็โทรไปหาเนาะบอกว่าแม่เสียแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ สามียายจ๋าก็ร้องไห้ แต่เราอะบอกเขาว่า เธอก็กลับไปสิเพราะว่ากระดาษแต่งงานมันเสร็จแล้วแต่เราต้องรอการแปลอันนี้ยายจ๋าอยู่คนเดียวก็ได้กลับไปซะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า ถึงจะกลับมาแม่ก็ไม่อยู่แล้วนะคะสามีเนาะ ถึงจะกลับมาแม่ก็ไม่อยู่แล้ว อืมแกก็กอดร้องไห้เราก็โอเคก็ปลอบเขาแล้วก็พาเขาไปวัดทำบุญทำสังฆทานนะคะทำให้เขารู้สึกดีอ่าสามีก็ช่วงระยะแม่เสียอยู่เมืองไทยแกก็ไม่ <coughs> ไม่ดื่มไม่อะไรเลยเนาะเราก็พาไปวัดไปทำบุญนั่นนี่อยู่หลายวันจนนั่นนะคะและแล้วมันก็ผ่านพ้นไปจนถึงเวลาเนาะ กลับมาที่นี่นะคะครั้งที่สองยายจ๋าแต่งงานเรียบร้อยยายจ๋ากลับมาในฐานะ อ่าลูกสะใภ้ละเออลูกสะใภ้แต่ไม่มีแม่ย่านะคะแต่มีปัญหากับน้องสาวคนเล็กนะเออมาวันแรกเขามองแปลกปกติสามเดือนเราจะสนุกเขาจะเป็นคนน่ารักเขาจะเป็นคนพูดเก่งเหมือนยายจ๋าเออเห็นอะไรคือน้องคนเล็กอะนะอ่าจะว่าพี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่าเขาเป็นน้องคนเล็กทุกคนง้อเขาไงเนาะทีนี้แปลกนะเราก็ยังไม่ได้สังเกตเขาไม่ทักเขาไม่ดัก แต่พอเข้ามาสองวันแรก เขาเข้ามานะคะน้องสาวมาที่บ้าน ทะเลาะกับสามีอย่างแรงต่างคนต่างร้องไห้เราฟังแล้วแปลกเราก็ใจหายแต่เรารู้ว่าเขาพูดถึงแม่เอ่ยถึงแม่อืมความเสียใจของน้องอ่ะสำหรับมุมมองเราเราก็เข้าใจอ่าเขาว่าพี่เขาว่า ทั้งๆที่เธอรู้ว่า แม่จะเสียอยู่แล้วแต่เธอก็ไม่ยอมอยู่ดูใจ เธอเลือกอ่าผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างนั้นน่ะนะภาษาภาษาอารมณ์ของน้องแต่ว่าน้องคนรองก็ไม่ได้ว่าอะไรพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คนน้อยแล้วทีนี้สองคนก็ทะเลาะกัน แล้ว สามียายจ๋าก็เถียงน้องว่าเอาก็มาม่าก็อนุญาตแล้วไงมาม่าก็รู้อยู่มาม่าก็บอกแล้วว่าเมียฉันจะอยู่กับฉันแต่เขาไม่ได้อยู่กับเขาเอ้ยกับเรานาน ไอ้คนน้องโวยวาย นะคะโวยวายมากๆเลยทีนี้ อาการ เขาก็จะเข้ามาบ้านทุกวันนะคะตอนนั้นเขายังไม่มีลูกเนาะอ่ายังเข้ามาบ้านทุกวันพอเลิกงานบ่ายเขาก็จะมานอนอยู่นี่ ทีนี้เราอยู่นี่ใช่ไหมกับน้องคนรอง เรามาก็ถูบ้านถูช่องเก็บนั่นเก็บนี่ อ่าเหมือนกรอบรูปหรืออะไรวางอยู่ไม่เป็นที่นะคะเออนางมาปั๊บกวาดตาปั๊บ <laughs> หาเรื่องประมาณนั้นไม่พอใจกวาดตาปั๊บเราคล้ายๆแบบ จับกระแทกเออ <laughs> เหมือนเรานั่งอยู่นะเออนั่งอยู่กับเออน้องอีกคนนึงนะน้องคนเล็กเข้ามาปั๊บมันเหมือนว่าไอ้ของไม่อยู่ที่เดิมอ่ะเออนางไม่ได้อยู่ที่นี่นะจับกระแทกตับกระแทกตับก <laughs> ระแทกตับ เรามองเลย แล้วก็พูดเหมือนสายตาไม่พอใจเราอาการประชดประชันเนาะยายจ๋าขึ้นไปบนเลยนะคะบอกสามีแล้วก็พูดเหมือนบ่นเออต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ถูละบ้านนะฉันจะไม่ทำอะไรทางนั้นเพราะมันไม่ถูกใจ ใครเป็นไรก็ว่าสามีบอกกันนะ กะน้องสาวไงอีกคนน้อยมาใช่ไหม เขาลงมาว่าน้องเลยนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอุ่นใจตรงที่ว่าเขายืนอยู่ข้างเรา เขาลงมาว่าน้องเลยว่าอันเนี้ยมันบ้านที่เราอยู่อ่าเธอแค่เข้ามา อ่าเมียฉันทำความสะอาดทำนั่นทำนี่อ่ะมันดีอยู่แล้ว อ่าเธอจะมีปัญหาอะไรกับเมียฉัน <laughs> เขาพูดอย่างนี้เลยนะน้องคนเล็กโมโหร้องไห้โวยวายว่าเขาข้างเมีย ไปแนบนะคะหายไปอีกหลายวันเนาะอืมหายไปอีกหลายวันแล้วทีนี้แต่เขาก็เข้ามานะมาหาน้องเอ่อพี่สาวเขาเนาะ ถ้าเธอเห็นเขามาเธอก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยว่างั้นเออที่หลังๆมายายจ๋าก็ไม่อยากให้มีปัญหาเนาะก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนจนเขากลับนะคะก็คือหลบกันเอาเนาะเพราะเราอีกอย่างนึงพอเราอยู่หลังจาก อ่า อาทิตย์สองอาทิตย์เราก็เริ่มออกบ้านนะคะไปแอบห่อลุงเปียไปหางานทำของเราเพราะมีพี่คนไทยพอมาถึงวันแรกเราก็รู้จักพี่คนไทยเลยนะคะในหมู่บ้านเราเนาะ ก็จะมีเลยเริ่มต้นสามคนเลยนะคะสี่คนก็ร้านอาหารทีนี้ เราเราจ้องตรงที่เราจะมาทำงานอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแต่ว่าช่วงแรกสามเดือนแรกเนี่ยเรายังไม่ทันได้อ่าพาสปอร์ตเขาเรียกว่ายังไม่ทันได้อ่าบัตรบัตรประชาชนที่นี่อะไรใบอยู่นะเราก็ยังจะทำงานแจ้งไม่ได้นะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ ทำให้ยายจ๋าไม่เหงาเนาะแล้วก็ไม่เอาปัญหาในบ้านมาทำให้ตัวเองวุ่นวายใจเพราะตื่นมาเราก็แต่งตัวไปแนบสามีไปทำงานนะคะเนาะพอเย็นมาถ้าเขาจะมาช่วงบ่ายช่วงบ่ายๆเนาะพอบ่ายๆรู้ว่าเขามาเราก็ขึ้นบนซะนะคะมันก็ตัดบทเนาะไม่ให้สามีลำบากใจด้วยนะคะแล้วอีกอย่างคนที่อยู่กับเราจริงๆเขาก็เป็นคนดีนะคะเหมือนเหมือนน้องสาวอีกคนแล้วก็ป้าป๊าเนาะ แต่เข้าใจนะคะแล้วทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเนาะตอนที่เขา คล้ายๆว่าแม่มีสิ่งหนึ่งคล้ายๆว่าแม่มีมีเงินในส่วนหนึ่งนะคะแล้วทีนี้เขาจะมาแบ่งให้ลูกๆและสามี เนาะมันจะเป็นส่วนแบ่งของทุกๆคนแล้วไอ้น้องคนเล็กเหมือนไม่พอใจนะคะเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะพี่น้องเออ แล้วไอ้คนอื่นไม่มีปากมีเสียงนะไอ้คนเล็กไอ้คนเล็ก <laughs> เขาก็จะเหมือนว่าในเมื่อเธอไม่อยู่ในเมื่อเธอไม่สนใจอืม <laughs> เธอก็ไม่มีส่วนในตรงนี้แต่ว่าน้องคนรองหรือพี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะไอ้เจ้าคนนี้เขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็เงียบไม่เถียง เนาะ เออเหมือนจัดแจงไปหมดดูเจ้ากี้เจ้าการไปหมดนะคะแต่ผลสุดท้ายมันก็ตามกฎหมายอะเนาะอันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆแล้วนะคะแต่ว่าเพียงแค่เขาขอให้ได้โวยจริงๆแล้วตัวเขาเองก็แทบจะไม่ได้ดูแลแม่ดูแลพ่อเลยนะคะจะเป็นน้องคนรองที่ยอม หยุดงานนะเพราะเขาเป็นครูเนาะยอมหยุดงานครึ่งเวลานะยิ่งช่วงแม่ป่วยในระยะสุดท้ายนี่แกหยุดงานเต็มเวลาเลยเพื่อที่จะมาดูแลแม่เพราะแกไม่มีลูกไม่มีครอบครัว นะคะเออแต่น้องคนเล็กก็ยังไม่มีไม่มีลูกนะตอนยายจ๋ามาใหม่ๆนะคะมีแค่แฟนเนาะมีสามีนะเขาก็แยกไปอยู่ด้วยกันแล้วเขาบอกว่าเขาแยกไปอยู่ตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะ <laughs> เนี่ยนี่คือปัญหานะคะของในบ้านแล้ววันนี้ยายจ๋าได้คุยกับ อ่าพี่คนนึงว่าแกมาอยู่ใหม่ปัญหาแม่ย่านะคะปัญหาในบ้านเนี่ยเราต้องดูจังหวะเนาะ เออเหมือนว่าการเรียนรู้เข้าหากัน นะคะ ถ้าเขาแรงมาแต่ว่าของยายจ๋าอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในนี้ตลอดเวลา ถ้าเขาอยู่ในนี้ตลอดเวลามันอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอพี่ชายเขาพูดไป เขาก็เกรงใจสามีเรา อืม แล้วช่วงเขาเข้ามาหลังเลิกงานบ่าย เขาก็จะมานอนพักอยู่ตรงนี้ เขาถือว่าบ้านพ่อบ้านแม่เขาใช่ไหมล่ะ เนาะ แล้วเย็นมาเขาก็ต้องกลับไปหาสามีเขาเช่นกัน พอหลังจากแฟนเขาเลิกงานนะ มันก็เลยเป็นเวลาสั้นๆช่วงบ่ายที่เราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงไปนะคะ แต่ทีนี้พี่เขาบอกว่าตอนนี้มาอยู่ใหม่ยังไม่ถึงปี ทีนี้พ่อปู่ก็เสียนะคะ ย่าก็อยู่บ้านเดียวกับย่าเนาะ ก็มีการเจ้ากี้เจ้าการกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถูกใจแม่ย่าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ตามประสาคนแก่ ถ้าเป็นแบบนั้นยายจ๋าขอแนะนำนะคะ เราก็ใช้ลูกประหลาะนิดนึง แกล้งแย่หน่อย เออ มาม่าแข็งแรงนะเนี่ยนะคะ เออ ปลาะไปนะคะ เออ ถ้าแกไม่ให้ทำจริงๆก็ปล่อยเลย <laughs> เพราะบางครั้งเขาอยากเป็นคนสำคัญ เห็นเขาสำคัญนะคะ จริงๆแล้วเนาะ เหมือนปู่ เหมือนปู่ตอนเนี้ย ตื่นเช้ามาเขาจะรีบชงกาแฟถาม อ่า ต้มไข่รอนั่นนี่ มันมองเหมือนคนแก่ อยากให้เห็นความสมสำคัญแล้วก็ชมเขาบ้างเนาะ อ่า ลูกยอบ้างนะ อันนี้ อันนี้ในส่วนที่ยายจ๋าทำนะคะ อยากให้ทุกๆคนสู้ๆ ถึงแม้มีปัญหา จริงๆแล้วชีวิตเรามาเพื่อสามีเนาะ แล้วช่วงเนี้ยมันปัญหากับโลกวิบวับด้วย มันทำให้เราออกจากบ้านไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่ได้ แล้วยิ่งอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยนะคะ เข้มแข็ง คนไทยเราชนะใจได้อยู่แล้วนะคะ ความดีของเราจะชนะใจได้ทุกๆคนเนาะ ยายจ๋ายังชนะใจน้องสาวได้เลยนะคะ หลังจากนั้นมาสองปี เขาก็มีลูกคนเล็ก มีลูกคนแรกนะคะ ลูกคนแรกของเขาเนี่ย อุ้ยดูเขาพนบพนอมมากเนาะ เอามาให้ยายจ๋าเลี้ยงด้วยนะ เขาเริ่มจะดีแล้วก็ลืมในสิ่งที่เขารู้สึกแย่นะคะ เขาไม่ได้รังเกียจ เขาไม่ได้เกลียดเรา แต่เพียงแค่เขาน้อยใจพี่ชายก็เลยกลายเป็นพาลนะคะ <laughs> กลายเป็นพาลยายจ๋านะคะ เนาะ พอหลังจากนางมีลูก นางทำงานเนาะ มีเวลาแล้วเราก็รักเด็กเนาะ เราก็ชอบอ่ะ เออ เขาก็เอามาให้ เราก็เล่นเขาตุ๊กตา มีวันหนึ่งนะยายจ๋าเอาตุ๊กตาให้ลูกเขาอุ้ม อุ้ยนางโกรธ <laughs> นางงอน ก็ว่าลูกเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ไอ้เราเรียกว่าภาษาเด็กแล้วเด็กเขาก็ชอบอ่ะใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่คือสิ่งเขาเรียกว่า หนึ่งภาษาไม่เข้าใจกัน สอง หลายๆอย่างแหละเนาะมันเป็นธรรมดานะคะ การปรับตัวให้เข้ากับครอบครัวให้เข้ากับพี่น้องใหม่ๆไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อย่าลืมว่าเราคนไทยนะคะ อ่อนน้อมอยู่แล้วนะคะ อ่อนน้อมไม่ได้ให้ยอมนะ เออ อันนี้จริงๆ บางครั้งเรายอมมากเกินไป เขาก็จะข่มเรานะคะ แต่ให้พอดีให้รู้จังหวะ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมองที่สามีนะคะ ถ้าสามียืนอยู่กับเรา เราไม่ได้สร้างเรื่องให้เขามีปัญหากัน อันไหนหนักเกินไปยายจ๋าจะพูดพังเลย แต่พอพูดปั๊บสามีจะเดินลงมาทันทีนะคะ อันไหนไม่พูดไม่ควรพูด <laughs> ยายจ๋าก็ไม่พูดเนาะ เพราะวันนั้นเห็นแล้วว่าน้องสาวร้องไห้ออกไปเลย แล้วยายจ๋าก็ไม่ทำอีกนะคะ เพราะว่าเราเห็นได้ชัดและยืนยันแล้วว่าสามีของเรา อ่ายืนอยู่กับเราแน่นอนป้องกันเราแน่นอน ตรงเนี้ยมันก็เป็นความอุ่นใจ ทีนี้ยายจ๋าก็ใช้ระบบเทคนิคหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้พี่น้องเขามีปัญหากันนะคะ ผลสุดท้ายยายจ๋าก็ชนะใจน้องสาวเนาะ แล้วชนะใจยังไงเดี๋ยวค่อยมาฟังกันต่อนะคะ อี พี นี้มันจะยาวไปเนาะ แล้วขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่มาอยู่ใหม่ อ่า คนโชคดีที่ไม่ได้อยู่บ้านกับ พี่น้องพ่อแม่แม่ย่าก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ แต่ก็ยังต้องปรับตัวเยอะแยะหลายอย่างเนาะ ผัวเมียกว่าจะเข้าใจกันนี่ ยายจ๋าเนี่ยบอกเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานไม่รู้จะไปยังไงเนาะ แต่พอดีทำงานมันไม่มีเวลามางองแงงงี่เง่ากันนะคะ กับสามี มันก็เลยอยู่กันได้นะ เพราะหัวสมองและหัวใจเราอยู่ที่งานนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวไว้ไปเจอกัน อี พี หน้านะคะ ว่ายายจ๋า เอาชนะใจน้องสาวคนเล็กของสามีได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ